ผลบุญที่พวกเฮาเฮ็ด คันบ่เฮ็ดบุญแล้วนี่บ่เกิด นี่ล่ะคือบุญกุศลเกิดโดยจตุปัจจัยแสดงออกทางใจ ทางกาย ทางวาจา ทางใจ จึงเป็นมงคล เป็นสิริมงคล ต้อนรับ รับโชครับชัยปีใหม่ วันจันทร์ ตรงกับวันจันทร์ คือวันที่ 1 มกราคมนี้ 2567 66 ผ่านไปแล้ว เหตุการณ์พิธีนี่คือเป็นพิธีมงคล ต้อนรับส่งท้าย สวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา เอาส่วนบุญส่วนกุศลต้อนรับ ให้ใส่ตัวของเฮา ใส่ตัวของคณะลูกหลาน ทุกวัดเพิ่นก็เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดมาทุกปี เฮาถิ่มบ่ได้ เพราะว่าปีใหม่นี่เป็นการรับโชครับชัย ว่าให้ Happy New Year ภาษา ที่อยากก็ เรียงออกว่าคริสต์มาส คริสต์มาส ภาษาพวกชาวฝรั่งอังกฤษ ของเฮา เอาแบบง่ายๆ มงคล เป็นสิริเป็นมงคล เราได้พากันเฮ็ด ด้วยความยากลำบาก เอากาย เอาวาจา เอาใจมาสู้ซอยกัน มาแต่งผูกสายสิญจน์ ทำพิธี เพื่อให้เกิดเป็นสิริเป็นมงคลแก่สายหูสายตา ผู้ที่มาเห็นมาเฮาเฮ็ดพิธีจั่งซี้ มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดยากเติบอยู่ เฮ็ดแล้วมันเป็นบุญ เฮ็ดแล้วมันเป็นกุศล เป็นมงคล อยู่ในมงคล 38 ประการที่เฮาได้ทำมา มงคล 38 ประการ อยู่ในมงคลคาถา จำไว้ มีหมด การเลี้ยงดูบิดามารดา การช่วยเหลือสมณะชีพราหมณ์ การเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้บุญได้กุศลมาถึงฝ่ายพระสงฆ์ผู้รักษาพระพุทธศาสนา ผู้ที่ตั้งดำรงปรารถนาเอาไว้ คุ้มครองพระพุทธเจ้า นี่เป็นการเสริมเติมบุญกุศล เฮาเพิ่ม เฮาเติม เฮาให้ขาด เพิ่นว่าบุญเติม เสริมส่งให้ได้ดี บุญยิ่งทำยิ่งทวีเพลิดพริ้ง บุญยิ่งมายิ่งมีความสุข บุญติดตามไม่ทิ้งดุจเข้าเงาตน บุญเท่านั้นที่นำส่งเฮา บุญเท่านั้นนำปกครองเฮา บ่ให้เจ็บให้ป่วย ให้เฮามีชีวิตยืนนาน อย่าทิ้งอย่าละ เรื่องบุญเรื่องกุศล เพิ่มเอาไว้ เติมเอาไว้ ทั้งนี้จะกล่าวมาแล้ว เป็นขออำนวยอวยพรปีใหม่ มงคลที่เกิดวันจันทร์ที่ 1 มกราคม 2567 คือปีใหม่มื้อนี้ เฮาได้มาร่วมทำบุญใส่บาตร จตุปัจจัยไทยทาน ได้เงินส่วนนั้นส่วนนี้มาโฮมกัน เหลือนั้นเฮาก็ไปทำประโยชน์ในการก่อสร้าง ในการบำรุงพระพุทธศาสนาเท่านั้น บ่ได้เอาไปใช้ แต่ขอให้ทุกคนได้ดีใจ ได้ภูมิใจในปีใหม่ ยิ้มต้อนรับปีใหม่ มื้อนี้ทั้งมื้อ คืนทั้งคืน มีแต่ทำบุญเท่านั้น ไล่เอาความโลภ ความโกรธ ความหลงออกไปให้หมด เอาที่นั่นดีมาใส่ปีใหม่นี่ อดเอา อย่าไปด่าให้ลูกให้เมีย ว่า อย่าไปด่ากัน ปีใหม่ปีนี้ กูจะว่า กวนกูเด้อ ว่าซั่น เอาแต่คำดีๆ มาใส่มาทำหลาน จึงขออำนวยอวยพร วันที่ 1 วันจันทร์ มื้อนี้ เริ่มเถลิงศกของเฮาก็ได้ทำบุญมาตลอด ส่งท้ายมาตั้งแต่คืน กลางคืนฮอดแจ้งมา เฮาก็มาใส่บาตรทำบุญ มีแต่บุญกับบุญเฮาได้เฮ็ดอยู่ เพราะฉะนั้น บุญเท่านั้นที่จะป้องกันปกป้องคุ้มครองรักษา บุญที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำนี่จึงเป็นพลวปัจจัย หนุนส่งให้ทุกคนมีพลานามัยแข็งแรง บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่ไข้ ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็หายจากโรคโรคา ภาวนาให้หายจากโรคจากภัย ตั้งใจปีใหม่แล้ว ปีนี้ขอให้หายจากโรคจากภัย ให้มันมีของมีค่าอยู่ก็ขออำนาจบุญกุศลที่ได้เฮ็ดได้ทำมานี่ คอยขจัดปัดเป่าออกไปจากร่างกาย จากจิตใจ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ทั้งวัน ปีใหม่นี่ ให้ยิ้มใส่กัน เอายิ้มมาล้างหน้า เอามธุรสวาจามาล้างปาก เอาความเหนื่อยยากมาล้างความยากความจน ขยันขันแข็ง สามอย่างสี่อย่าง ลักษณะที่เป็นการเสริมกำลังใจทุกคน มธุรสวาจาคือคำพูดคำจา ตื่นขึ้นมาก็ยิ้มใส่กัน อย่าไปจะหน้าบูดหน้าบึ้ง ผู้เคยหน้าบูดหน้าบึ้ง ไอ้นั่นนี่นี่ ให้เศร้า บ่ได้ไปว่าด่าลูกด่าผัว ด่าเมีย ด่าพ่อด่าแม่ หมู่ลูกที่เคยด่าพ่อด่าแม่ มันเป็นบาปเป็นกรรม ที่เอายิ้มมาล้าง เอามธุรสวาจามาล้างปาก ปากให้เราดีๆ